นี่คะ่ะก็เลยถือเอาวันเมื่อวานนี้และคะ่ะเป็นวันพินธีบวงสวงเปิดกล้องละครถึง3เรื่อง3รถด้วยกันบ <ทำ S 1> รรยากาศาจะชุลมลุนวุ่นวายแค่ไหนไปดูภาพกันดีกว่าค่ะ <ทำ S 1> ก็ไปทําพิธีกันที่ช่อง3มหนองแขมนะคะได้รับ <ทำ S 1> เห็นไหมคะเ <ทำ S 1> ยอะแยะจริงปะปนร,ร,รวมกันจนแยกไม่ออกเลยว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องไหนนะคะแต่ว่าที่เห็นเด่นๆเลยเนี่ยก็ต้องเป็นพี่หมิวกับพี่อมสกาวชัยค่ะมาในชุดของพี่เรียดนะคะประกบคู่กับพี่วันลี่กับพี่นกชัดชัยในสู่ฝันนิรันดรของผู้จัดพี่ไก่วรายุทธนั่นเองค่ะ ก็เป็นการกลับมาร่วมงานกันในรอบ10ปีของพี่หมิวกับพี่วินลี่นั่นเองนะคะถูกต้องตั้งแต่ยังเป็นสดๆกันเลยทั้งคู่เรื่องที่2นะคะไอเวจีสีชมพูของผู้จัดพี่แหม่มทิติมาค่ะก็ได้พี่พทฤษฎีเป็นป่าดันให้กับน้องจ้าจิตตาพานั่นเองนะคะส่วนเรื่องสุดท้ายค่ะทองเนื้อแท้นะคะของผู้จัดพี่กล้วยปรรถนาค่ะก็ได้พี่ก้องสหรัฐกับพี่เบนซ์คอนชิตานะคะที่กําลังโด่งดังจากรายริษยามาคู่กันและก็เป็นการร่วมงานกันครั้งแรกของช่อง3ามกับพี่กับบอยพิษณุหรือว อันนี้คือเป็นลีลาผู้จัดนะคะเวลาจะมาถ่ายรูปทีเนี่ยต้องเป็นแบบวรรณวิญญาเยอะมากดูคนทางนี้เนื้อทองเนื้อแทะทางนี้อะไรอย่างนี้เหมือนกรุบกรูดเลยดีเนี่เองแต่ว่างานนี้นะคะคนที่ขายดีที่สุดเนี่ยไม่ใช่ดาราค่ะเป็นป้าแจ๋วยุทธนาป้าแจ๋วเหรอเพราะว่าเุยจับสองเรื่องเลยทั้งทองเนื้อแทะและทองเนื้อแทะจริงๆคือชคุ้มใน่รื่องอะไรใช่ขายดีมากฮอตมากเลยแต่ว่ามีการสัมภาษณ์นะคะดาราแต่ละเรื่องจะมีใครบ้างยังไงไปฟังกันค่ะ อยากให้หมิวเล่นกับพี่นกก็อยากอยากให้พี่หมิวเล่นกับพี่พวิลลี่ก็อยากอยากให้พี่หมิวเล่นกับดอมก็อยากเอ๊ะจะหาเรื่องไหนที่มันเจอกันได้ขนาดนี้อ่านแล้วนี่โป๊ะเลยเออมันเป็นเป็นรักโรแมนติกซึ่งซึ่งสวยงามแล้วก็เป็นอ่าเป็นจินตนาการของคนเขียนบทแล้วก็นานๆเราจะได้คุณแตงโมที่เขียนสีเพนดินเขียนในฝันเขียนอะไรรัตตมณีเขียนอะไรมาให้เราได้เขียนเรื่องนี้ได้เจอกับหมิวกับพี่นกเลย นะฮะแล้วก็เป็นครั้งครั้งหนึ่งที่ที่บอกว่าถ้าเกิดได้รวมกันขนาดนี้แล้วเนะี่ยอยากเล่นบทอันนี้ก็ก็ต้องให้หมิวเืานคนช่วยช่วยดูแลครับบทเล่นเป็นกวินครับเป็นเพื่อนหมิวในในปัจจุบนันพี่นกเล่นเป็นอะไรครับเล่นเป็นหลวงพิพิษราชเสนาทำกันบ้านมาแหม,อ,มย <laughs> อยู่อยู่ยุคอ,อดีตครับยุคทนบุรีครับ233ปีนี่จริงอยู่ในยุคป,ปัจจุบนันาหารแล้วก็ ได้เข้าไปในอดีตก็ได้ไปเจอกับพี่นกนะคะเป็นเรื่องราวของความรักซึ่งมันเป็นความลึกซึ้งความโรแมนติกแบบละครแบบของพี่ไก่ตั้งแต่เรื่องนี้อุปสรรคแบบไหนเดี๋ยวลองดูก็แล้วกันแล้วเมื่อกี้เห็นถ่ายรูปคู่กันทำไมไม่อยากมาแก้มชิดกันเขาแอบเขินคิดอะไรอยู่หรือเปล่าพอดีเหลือไปเห็นแม่น้องจเ <c oughs> ยืนแบบกำกับอยู่ผมก็เลยแบบว่าก็ครับต้องเข้าทางผู้ใหญ่นิดนึงครับน <c oughs> ัองใารับบทเป็นหนุ่มตูมอะค่ะก็จะเป็นเด็กแบบแก่นแก่นเซียวเซียวแล้วก็ ติดพระเอกมากเลยเนนจะติด<ช>เ,ปเป็นคนรุ่นเดียวกับแม่เขาครับก็คือแก่มากแล้วมันเป็นเรื่องราวที่เหมือนกับแบบเป็นความรักที่ไม่น่าจะมาลงเอยกันได้อะคะ่ะตามชื่อเรื่องนะคะเอาเวจี G, สีชมพูมันก็คือความทุกข์แต่เป็นความทุกข์บนความสุขท้งแรกครับใช่ครับก็ดีใจครับอยากร่วมงานาเบ้นมาตั้งนานแล้วครับเบนคงต้องเตรียมถังน้ำตา เพราะว่าเรื่องนี้ท่านทางจะเศร้าน่าดูเหมือนกันแล้วก็ไม่ถนัดร้องไห้ซะด้วยเดี๋ยวจะต้องลองดูว่าจะเป็นยังไงบ้างแนวดราม่าหรอคะใช่ค่ะใช่มีอะไรจะฝากกับคุณผู้ชมบ้างไหมคะก็เห็นร้ายมาหลายๆเรื่องติดกันนะคะเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสงสารแล้วก็เป็นแบบคนดีมากๆเสียสละให้น้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องคอยติดตามนะคะว่าจะเป็นยังไงจะเศร้าได้ถึงขนาดไหนอีกเรื่องที่อยากจะฝากก็คือฝากให้ทุกคนช่วยดูแลโลกกันด้วยนะครับ<อ>โลกร้อนมากแล้ว อ่าอย่างงี้ก็อย่าลืมดู